สถานการณ์ของบรูโน่ แฟร์นันด์กับแมนยูในยุครูเบน อโมริม บรูโน่ แฟร์นันด์จอมทัพกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเคยยอมรับว่าตนเองถือเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อดีตนายใหญ่อย่างเอริก เทน ฮากโดนไล่ออก หลังจากมีฟอร์มการเล่นย่ำแย่และได้โทรไปขอโทษเจ้านายเก่าเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากยิงไม่ได้มา สิบเจ็ด เกมในยุคเทนฮากแต่ สี่ เกมภายใต้การคุมทีมของรุดฟานนิสเตอรอยโค้ชขัดตาทัพแฟร์นันด์กลับมาระเบิดฟอร์มยอดเยี่ยมอีกครั้งหลังซัดไป สี่ ประตู ก่อนที่ปีศาจแดงจะได้รูเบน อโมริมมารับช่วงต่ออย่างเป็นทางการ แฟร์นันด์กล่าวถึงผลงานล่าสุดของตัวเองว่าเป็นเวลานานแล้วที่ผมไม่ได้ทำประตูและตอนนี้ประตูกำลังมาใน สองถึงสาม เกมล่าสุดและการเก็บคลีนชีทได้ก็เป็นสิ่งสำคัญ สำหรับเราในการนำป้อมปราการอันแข็งแกร่งที่เรามีกลับมาเราต้องทำสิ่งนั้นต่อไปและเราต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆมันเป็นยุคใหม่ผู้จัดการทีมคนใหม่ซึ่งหมายความว่าทุกอย่างเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือสโมสรจะต้องกลับไปยังที่ที่ควรจะอยู่เดิม เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพลย์เมคเกอร์วัย สามสิบ ปีเพิ่งขยายสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไนเต็ดไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับได้รับค่าเหนื่อยมหาศาล และตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในผู้มีรายได้สูงสุดของปีศาจแดงร่วมกับมาคัส แรดฟอร์ดและคาเซมิโร่ อย่างไรก็ตามอโมริมจะเข้ามาพร้อมกับแท็กติกใหม่ที่เขาถนัดในระบบ สาม สี่ สาม แม้ว่ามันจะหมายถึงการเปลี่ยนตำแหน่งของนักเตะบางรายก็ตามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟร์นันด์ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดกับแมนยูไนเต็ดในบทบาทหมายเลขสิบ ไม่ว่าจะอยู่ภายใต้การคุมทีมของโอเล่กุนนาโซชาหรือเทนฮากแฟร์นันด์มักจะได้รับอิสระให้เคลื่อนที่ไปทั่วสนามเพื่อสร้างสรรค์เกมรุก ซึ่งทำให้เจ้าตัวสร้างสถิติมีส่วนร่วม หนึ่งร้อย ประตูในเกมพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อปี สองพันยี่สิบ อโมริมเป็นเฮดโค้ชที่เข้มงวดเรื่องการยืนตำแหน่งและการจัดระเบียบทีม ซึ่งมันจะกลายเป็นเรื่องยากเมื่อผู้เล่นเพียงคนเดียวก็ตั้งใจที่จะเคลื่อนที่ไปทั่วสนาม แต่อัตราการทำงานของแฟร์นันด์ก็ไม่อาจตั้งคำถามได้และเขาไม่เคยโดนวิจารณ์เรื่องความทุ่มเท อีกทั้งแฟนบอลแมนยูไนเต็ดบางส่วนยังคงถกเถียงว่าแฟร์นันด์เป็นกัปตันทีมที่เหมาะสมหรือไม่ โดยหลายคนมองว่าอดีตเด็กปั้นสปอร์ติ้งขาดความเป็นผู้นำ ชอบโวยวายและบางทีก็ปล่อยเกมไปดื้อๆเมื่อโดนคู่แข่งนำขาด แฟร์นันด์มีเวลา หก เดือนในการสร้างความประทับใจให้เจ้านายคนใหม่อย่างอโมริม และด้วยการที่เข้ามาทำงานในช่วงกลางฤดูกาลนั้นทำให้เขาจะต้องบริหารทีมกับทรัพยากรที่มีอยู่ไปอย่างน้อยตลอดทั้งซีซั่น โดยบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเดือนมกราคม แฟร์นันด์เป็นศูนย์กลางในการกลับมาของแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของฟานนิสเตอรอยและเขาน่าจะเป็นความหวังของอโมริมในการสร้างความประทับใจหลังจากเข้ามาเริ่มงาน แต่แน่นอนสิ่งที่แฟนบอลตั้งคำถามในเรื่องตำแหน่งการยืนและระบบการเล่นรวมถึงปลอกแขนกัปตันทีมของบรูโน่นั้นมีเพียงนายใหญ่คนใหม่เท่านั้นที่จะให้คำตอบได้